โลกทุกวันนี้การแข่งขันสูงมาก ถ้าเราไม่มีทรัพย์สินทางปัญญาเลยเนี่ยวันนี้ยากนะคะที่เราจะโต ทรัพย์สินทางปัญญาเป็นสิ่งที่จะสร้างความแตกต่าง สร้างความมีตัวตน สร้างความสามารถในการแข่งขัน ก่อนคิดต้องค้นก่อน ค้นว่ามีใครก็ทำอะไรไว้ เราจะไม่ทำซ้ำ
ทรัพย์สินทางปัญญาจริงๆเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้างเอาสำคัญสำคัญที่จะเกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการนะครับ
ค่ะทรัพย์สินทางปัญญาเกือบทุกตัว
ครับ
สำคัญหมด เพียงแต่ว่าวันนี้ทรัพย์สินทางปัญญาที่คนไทยเป็นเจ้าของมาก อย่างแรกคือเครื่องหมายการค้า โลโก้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้เราเห็นว่าสินค้าตัวนี้แตกต่างจากตัวอื่นยังไง
ครับ
ผู้บริโภคเนี่ยเวลาที่จะไปซื้อของบางทีหน้าตาสินค้าคล้ายกันมาก แต่สิ่งที่จะให้เราเลือกจับ เพราะเราจำได้ว่าเราเคยใช้ตัวไหนและเราชอบเนี่ยมันคือตัวแบรนด์หรือโลโก้
ครับ อยากจะถามว่าโลโก้นี่ในแง่ของการใช้งานบางทีเนี่ยมันไปซ้ำซ้อนมันไปใกล้เคียงกันง่ายมากไอ้ตรงนี้เราจะพิสูจน์กันยังไงว่าเอ๊ะเขามีเจตนาในการที่จะไปซ้ำไปลอกเลียนแบบหรือเปล่า
โลโก้หรือเครื่องหมายการค้าเนี่ยนะคะ เวลาที่เราออกแบบมาแล้วเราจะใช้กับสินค้าเนี่ยเราจะต้องจดทะเบียนทุกครั้งเพื่อที่จะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมาย เราต้องมายื่นคำขอการจดทะเบียนแล้วจะได้รับหรือไม่ได้รับเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเครื่องหมายการค้าที่เรายื่นขอจดทะเบียนนั้นเนี่ยมันไปเหมือนคล้ายกับของคนอื่นที่เขาจดไว้ก่อนหรือเปล่า เพราะมันจะต้องมีการตรวจสอบนะคะว่าเครื่องหมายนั้นเนี่ยมันไม่ได้เหมือนคล้ายกับเครื่องหมายที่ใช้กับสินค้าจำพวกเดียวกันประเภทเดียวกันที่จดไว้แล้ว
ทีนี้ในกรณีที่เป็นผู้ประกอบการ SME ผู้ประกอบการรายเล็กๆเนี่ยครับเขาก็ออกแบบง่ายๆของเขาออกแบบมาเสร็จก็ใช้เลยถ้าเกิดว่าไม่มีคนร้องหรือไม่มีคนแจ้งหรือว่าสินค้าก็ขายไม่ได้มากมายอะไร
ค่ะ เครื่องหมายการค้าเนี่ยถ้าเผื่อว่ามันไปเหมือนคล้ายซ้ำกับของใครเข้าที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วนะคะมันเป็นความผิดทางอาญาซึ่งเจ้าของเขาสามารถที่จะไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่ใช้เครื่องหมายนั้นได้ในอดีตเราอาจจะเคยเห็นมีการใช้เครื่องหมายอันนึงที่มันเหมือนกับจะคล้ายกาแฟยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งสีเขียว
ครับครับ
คงจะนึกกันได้นะคะ ตรงนั้นเนี่ยด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามเนี่ยก็ทำไม่ได้จริงๆวัตถุประสงค์อันนึงเนี่ยมันคือเพื่อไม่ให้คนสับสนหลงผิดในการที่จะเลือกสินค้าและบริการนั้นแต่มีอีกอย่างหนึ่งคือมันทำให้เครื่องหมายของคนที่เป็นเจ้าของนั้นมันทำให้
อืม
ค่าเขาลดไปหรือเปล่าซึ่งสำหรับผู้ประกอบการ SME ถ้าสมมุติว่าออกแบบมาโดยที่ไม่รู้เลยว่ามีคนอื่นก็ทำไว้อยู่ก่อนแล้วกับสินค้าประเภทเดียวกันเนี่ยแล้วถูกเข้าสู่กระบวนการ
ครับ
ทางกฎหมายมันก็ต้องพิสูจน์แล้วค่ะว่าเราไม่เคยเข้าถึงข้อมูล ของเครื่องหมายการค้านั้นซึ่งถ้ากรณีที่มันเป็นเครื่องหมายที่มีชื่อเสียงแพร่หลายเนี่ยมันอาจจะปฏิเสธได้ยากฉะนั้นเวลาที่จะทำการค้าทำธุรกิจเนี่ยความสำคัญของทรัพย์สินทางปัญญานี่มีมากเลยเพราะว่าตัวทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าตัวเองสร้างความเข้มแข็งในการทำธุรกิจนะคะในการแข่งขันทางการค้าคิดก่อนเลยว่าเราเนี่ยมีอะไรที่เป็น
อืม ครับ
IP บ้าง IP คือทรัพย์สินทางปัญญานะคะมีอะไรที่เป็นของเราที่เราคิดมาเองบ้างบางครั้งเราคิดว่าเราเจ๋งเราใหม่ แต่บางทีอาจจะไม่ใช่นะคะให้มาใช้บริการของกรมทรัพย์สินทางปัญญาเรามีบริการฐานข้อมูลที่จะตรวจดูว่าเครื่องหมายการค้าใดที่มีการจดไว้แล้วในประเทศไทยมี ข้อมูลที่เป็นฐานข้อมูลสิทธิบัตรอนุสิทธิบัตรที่จะทำให้ตรวจค้นได้ว่านวัตกรรมเช่นนี้เนี่ยมีเจ้าของแล้วฉะนั้นเราจะไม่ทำซ้ำซ้อนเพื่อเลี่ยงการที่เราจะเป็นผู้ละเมิดและขณะเดียวกันเพื่อที่จะเพิ่มความสามารถในการที่จะสร้างแบรนด์สร้าง IP สร้างนวัตกรรมของเราเองขึ้นมาใหม่
ทีนี้มาถึงเรื่องประดิษฐ์หรือสิทธิบัตรอย่างเงี้ยครับพอเราคิดอะไรได้ทำอะไรได้ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำเริ่มแรกมันคืออะไรแล้วเดี๋ยวนี้เรื่องของการ
ค่ะ
copy มันเกิดขึ้นกันเยอะมากแล้วก็เร็วมากด้วย
ก่อนคิดต้องค้นก่อนค้นว่ามีใครก็ทำอะไรไว้เราจะไม่ทำซ้ำบางครั้งเนี่ยมันมีคนทำสิ่งนี้อยู่แล้วเราอยากทำอะไรที่มันคล้ายอย่างเงี้ยมันเขามีเจ้าของอายุยังไม่หมดการคุ้มครองถ้าเรามองเห็นแนวทางที่จะต่อยอดได้เราอาจจะต่อยอดแต่การต่อยอดของเราเนี่ยมันไปกระทบกับสิ่งที่เขามีมาก่อนเราก็ต้องขออนุญาตเขาเว้นแต่เราจะทำอย่างอื่นเลย
การต่อยอดนี่หมายถึงว่าเราได้สิ่งใหม่ที่มันไม่เหมือนของเก่าแต่ว่ากระบวนการในการทำเนี่ยมันอาจจะเหมือนเขา
ถ้าเป็นนวัตกรรมนะคะเป็นสิทธิบัตรเนี่ยสามารถที่จะคุ้มครองได้ทั้งในส่วนของกระบวนการทั้งตัวผลิตภัณฑ์และตัวกระบวนการพอเราไปค้นแล้วเราพบแล้วว่าเราจะทำนวัตกรรมอะไรทำเสร็จต้องยื่นจดสิทธิบัตรเมื่อจดทะเบียนคุ้มครองแล้วจะต้องรู้ด้วยว่าตัวเองมีสิทธิ์อะไรภายใต้กฎหมายนั้นๆเพราะมันหมายถึงว่าเราจะใช้ประโยชน์มันได้อย่างคุ้มค่า
ตอนนี้ปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์มันก็ค่อนข้างเยอะคืออย่างเช่นร้านอาหารเล็กๆนะครับมาเปิดเพลงแล้วก็เขาก็มาเก็บค่าเปิดเพลงค่าลิขสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยมันมีการคุ้มครองหรือจะมีจุดสมดุลตรงไหนไหมครับที่จะทำให้มันสามารถเดินไปได้ทั้งผู้ใช้และก็ผู้ที่ถือลิขสิทธิ์บ้างครับ
คือก่อนหน้านั้นเราคิดว่าเรามี เทปมีซีดีมาเราซื้อมาถูกต้องเราจะเปิดที่ไหนอะไรยังไงก็ได้แต่เป็นความเข้าใจผิดตั้งแต่อดีตแต่พอมันมีเรื่องของการบังคับใช้สิทธิ์จริงๆนะคะก็มีการเข้ามาจัดเก็บค่าตอบแทนจากการใช้เพลงในสถานบริการต่างๆวันนี้สถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยก็คืออยากจะเรียนว่าให้เราเลือกเฉพาะที่เราคิดว่าเข้ากับบรรยากาศธีมของร้านเราหรือว่าที่ลูกค้าเราชอบก่อนนะคะอย่าใช้เกินความจำเป็นเพื่อเป็นการบริหารค่าใช้จ่ายของเราสิ่งที่กรมกำลังทำอยู่นะคะคือเราอยากจะให้มีกลไกในการกำกับดูแลคนที่ไปทำหน้าที่เหมือนกับไปขายไปอนุญาตให้ใช้แล้วจัดเก็บค่าลิขสิทธิ์ซึ่งต้องมีความโปร่งใสตั้งแต่ว่าเพลงที่องค์กรจัดเก็บที่มีอยู่ในมือเนี่ยมีกี่เพลงเพลงอะไรบ้างอนุญาตให้ใครใช้บ้างและเมื่ออนุญาตแล้วเนี่ยจ่ายคืนให้กับเจ้าของสิทธิ์ยังไงบ้างซึ่งความโปร่งใสบุคคลที่พึงได้รับคือ1ผู้ใช้เขาจะต้องรู้ว่าคนนี้ที่มาเก็บตังค์เขาเนี่ยคุณมีเพลงในมือคุณมีสิทธิ์ที่จะเก็บเพลงที่ฉันใช้ไหม2ความโปร่งใสที่มีต่อเจ้าของสิทธิ์นั่นแปลว่า ถ้าสมมุติว่าใช้เพลงของศิลปินท่านนี้ของผู้สร้างสรรค์เพลงท่านนี้เยอะบ่อยทีเขาต้องได้เงินเยอะเขาจะต้องสามารถที่จะดูได้อาจจะต้องมีการทำ log file ของการใช้เพลงหรือถ้าผ่านทางแพลตฟอร์มใดๆมันจะนับได้ว่ามีการใช้เท่านี้และเขาจะต้องได้เท่าไหร่เรากำลังทำร่างกฎหมายเพื่อที่จะให้มีสิ่งนี้
และอย่างนักร้องเจ้าของเพลงมาร้องเพลงตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ยครับของกรมเองเรามีมองทางแก้กันยังไงบ้างครับ
ปัญหาในวันนี้มันคือเกิดเหตุจากตรงที่แม้ศิลปินที่เป็นคนแต่งเองณวันนู้นอาจจะได้โอนลิขสิทธิ์ในเพลงทั้งหมดให้ค่ายไปแล้วพอวันนี้เนี่ยอยากจะเปิดคอนเสิร์ตเองค่ายอาจจะไม่อนุญาตหรืออาจจะอนุญาตแต่เรียกค่าใช้งานเพลงที่สูงจนไม่สามารถที่จะตกลงได้นะคะบางท่านบอกว่า เข้าไปเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยสิมันก็เป็นทางหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่คิดเอาไว้ว่ามันอาจจะพอไปได้บ้างก็คือเรื่องเงื่อนไขของการอนุญาตให้ใช้เพลงว่าจะต้องไม่เลือกปฏิบัติ
ในเรื่องของต่างประเทศล่ะครับ
ค่ะ
การจดที่นี่จดในเมืองไทยจะสามารถเข้าไปคุ้มครองในต่างประเทศได้โดยอัตโนมัติไหมฮะ
ทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยจะมีหลักๆ2อย่างอย่างหนึ่งคือคุ้มครองอัตโนมัติอีกอันหนึ่งคุ้มครองโดยผ่านการจดทะเบียนที่คุ้มครองโดยอัตโนมัติก็คือลิขสิทธิ์นะคะสร้างปุ๊บคุ้มครองปั๊บคุ้มครองทั่วโลกอันนี้เป็นหลักสากลเลยนะคะเช่นถ้าเราแต่งเพลงเราถ่ายรูปเราวาดภาพเขียนหนังสือแม้บางทีเขียนไปได้ครึ่งเล่มยังเขียนไม่จบอันนั้นก็ลิขสิทธิ์เกิดแล้ว
ครับครับ
นะคะทุกประเทศเนี่ยบอกเหมือนกันเลยว่าต้องคุ้มครองทันทีเพียงแต่ว่าอาจจะมีถ้าเราทำเราควรจะมีหลักฐานเก็บเอาไว้ว่าเรากว่าที่จะออกมาเป็นชิ้นงานตรงนี้มันผ่านกระบวนการอะไรมาบ้างเพราะว่ามันอาจจะเกิดการโต้แย้งภายหลังซึ่งกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเรามีเรื่องของการให้บริการรับแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์เวลาที่ผู้สร้างสรรค์เจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยทำงานขึ้นมาสามารถที่จะมายื่นแจ้งไว้ที่กรมโดยผ่านทาง
อืม ครับ
e-filing ก็ได้นะคะอีกส่วนหนึ่งที่ต้องจดทะเบียนเนี่ยก็คือเครื่องหมายการค้าคือสิทธิบัตรเรื่องของงานออกแบบทั้งหลายนะจดที่ไหนคุ้มครองที่นั่นแปลว่าจดที่เมืองไทยถ้าต้องการที่จะออกต่างประเทศ
ครับ
แล้วไม่ไปยื่นจดทะเบียนในประเทศนั้นๆมีสิทธิ์ที่จะเจอ Copy เพราะว่าไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายของประเทศนั้นนั่นเป็นที่มาที่เราพยายามที่จะให้ความรู้ความเข้าใจกับผู้ประกอบการอย่างถูกต้องนะคะโดยเฉพาะเวลาขายเราไม่ได้ขายแค่หน้าร้านบางทีไม่มีหน้าร้านวันนี้คือกลายเป็นออนไลน์เป็นอีคอมเมิร์ซถ้าขายดีขายดังเนี่ยประเทศอื่น
ครับ เราขาย อืม
เพื่อนบ้านเห็น เขายื่นเขาชิงจดก่อนแล้วเว้นแต่ว่าเราจะไม่ไปต่างประเทศก็ช่างเขาแต่ว่าถ้าเรามีแผนแล้วเรามองศักยภาพของเราว่าเราจะโตได้เราจะไปเนี่ยอันนี้แผนตลาดต้องวางเลยคือการทำธุรกิจวันนี้เลยต้องมีความรู้ในเรื่องของ IP เรื่องทรัพย์สินทางปัญญาถ้าเราไม่มีทรัพย์สินทางปัญญาเลยเนี่ยวันนี้ยากนะคะที่เราจะโตทรัพย์สินทางปัญญาเป็นสิ่งที่จะสร้างความแตกต่างสร้างความมีตัวตนสร้างความสามารถในการแข่งขัน และถ้าเราไปต่างประเทศเครื่องหมายการค้าเนี่ยมีบริการนะคะอันหนึ่งที่อยากจะเรียนแนะนำก็คือเรื่องของ Madrid ระบบ Madrid ที่เราสามารถที่จะยื่นที่ประเทศไทยและขอรับความคุ้มครองไปยังประเทศต่างๆปลายทางที่เราต้องการได้
ครับ
ทันทีและไม่ได้หมายความว่าถ้าเราได้จดเครื่องหมายการค้าในประเทศไทยแล้วเราเลือกปลายทางที่อเมริกาจีนสิงคโปร์ประเทศต่างๆเหล่านั้นจะต้องคุ้มครองเหมือนที่ประเทศไทยคุ้มครองเพราะว่ารายละเอียดคือพื้นฐานกฎหมายที่เป็น standard นี่เหมือนกันหมดต้องไม่เหมือนคล้ายกับใครแต่สิ่งที่อาจจะต่างคือโลโก้ตรงนี้ที่จดบ้านเราเนี่ยจดได้เพราะว่าไม่มีผู้ประกอบการรายไหนจดมาแล้วเหมือนคล้ายกับของเราแต่ปรากฏว่าอเมริกา
ครับ
Product มันเยอะกว่ายื่นไปอาจจะไปเหมือนคล้ายกับตัวอื่นของเขา
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้
ก็อาจ ก็เป็นไปได้เหมือนกันอยากจะคุ้มครองประเทศไหนก็ให้เลือกประเทศนั้นผ่านระบบ PCT คือเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศเขาให้ประเทศสมาชิกสามารถที่จะยื่นที่ประเทศตัวเองและเลือกความคุ้มครองในประเทศปลายทางได้
ภารกิจอีกด้านหนึ่งของกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็คือเรื่องของปราบปราม สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ปราบปรามสินค้าก๊อปปี้ปัจจุบันมีมากน้อยแค่ไหนและมันเป็นกลุ่มไหนบ้างครับ
เรื่องของการละเมิดเนี่ยยังมีอยู่เพียงแต่ต้องให้น้อยลง ในระดับที่คุมได้แล้วก็คือต้องสร้างความตระหนักให้กับทั้งคนทั่วไปให้รู้ว่าทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญวันนี้เนี่ยกรมเองนะคะเรามีความร่วมมือโดยภายใต้ MOU กับแพลตฟอร์มสำคัญก็คือ Shopee Lazada TikTok แล้วก็มีเจ้าของสิทธิ์ แล้วมีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ามีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเพื่อที่จะมีการแจ้งถ้ามีการพบนะคะหรือประชาชนทั่วไปถ้าพบเห็นก็สามารถที่จะแจ้งมาแล้วก็เจ้าของสิทธิ์เนี่ยจะแจ้งไปร้านค้าที่ขายของละเมิดบอกว่าเนี่ย
ครับ ไม่ให้ขายอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ไม่ให้ขาย ไม่ให้ขายค่ะคือถ้าเขาขายต่อเนี่ยเขาจะต้องผิดเงื่อนไขคือเขาอาจจะไม่ได้รับอนุญาตให้ขายในแพลตฟอร์มนั้นอีกต่อไปและจะอาจจะมีการดำเนินการโดยเจ้าของ
มาที่ SME ปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีสูตรของตัวเองแล้วก็ไปจ้างโรงงานที่เป็นลักษณะโรงงาน OEM ให้ผลิตให้ควรจะมีวิธีการในการดูแล
ค่ะ
ทรัพย์สินทางปัญญาหรือสูตรของตัวเองยังไงบ้างครับท่านอธิบดีครับ
ค่ะมันเป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งมันสามารถที่จะเป็นสิทธิบัตรอนุสิทธิบัตรได้นะคะจดทะเบียนได้ก่อนที่เราจะเอาไปเผยแพร่วางขายอันนี้ต้องยื่นจดที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาก่อนอีกตัวหนึ่งที่จะสร้างความแตกต่างในลักษณะที่ผลิตภัณฑ์สินค้านั้นๆหน้าตามันคล้ายๆกันเลยมันคือสร้างความแตกต่างด้วยแบรนด์คือต้อง จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะอยากจะขอเรียนแนะนำหน่วยงานหนึ่งนะคะที่จะช่วยท่านตั้งแต่ต้นกระบวนการของการที่เริ่มคิดว่าจะทำธุรกิจที่เกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาได้เลยนะคะก็คือ iPAC ศูนย์บริการให้คำปรึกษาทรัพย์สินทางปัญญาแบบครบวงจรของกรมทรัพย์สินทางปัญญาจริงๆมี Facebook ด้วยนะคะแล้วก็มีสามารถที่จะโทรมาถาม 1368 ก็ได้ ขอเชิญว่าให้มาปรึกษาก่อน บางทีเราจะเข้าไปทำธุรกิจกับใครเนี่ยอาจจะถูกถามก่อนว่าสิ่งที่คุณนำมาเสนอเนี่ยจดทะเบียนหรือยัง ถ้าจดแล้วอันนั้นหมายถึงว่าธุรกิจนั้นเดินต่อ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องทำให้เรียบร้อย ทรัพย์สินทางปัญญาสร้างคุณค่ามูลค่าให้กับสินค้า โลกทุกวันนี้การแข่งขันสูงมาก ความไม่แน่นอนสูงมาก ฉะนั้นสิ่งที่เราจะไปได้ดีก็คือความแตกต่าง
ครับ
และการใช้ทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเป็นเครื่องมือในการดำเนินธุรกิจให้ก้าวต่อไปได้ ก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้ค่ะ
ครับ